พี่น้องมามาสิพาไปเก็บเห็ดละโงกค่ะ แต่ว่ามีแต่ไข่เด้อ ไปกันเลยค่ะ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ค่ะ เห็ดละโงกขาวค่ะ เอ้ย เห็ดละโงกเหลือง นี่ค่ะ เบิ่งพิสูจน์ง่ายๆเด้อค่ะ ต้องมีสีเหลือง มีสีค่ะ กำลังกุจุกิจิ กำลังกุจุกิจิเลยค่ะ นี่ โอ้โห สาบสาม อันนี้เห็ดละโงกเด้อจ้า บ่แม่นเห็ดเผาะเด้อ นี่เบิ่งค่ะ แม่นเด้อจ้า นี่เห็ดละโงก นี่ค่ะ เห็ดละโงกเด้อนี่ พี่ แม่นเด้อค่ะ นี่เห็ดละโงกจ้ะนี่ เห็ดละโงกเหลืองจ้า พี่ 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 แม่นเด้อค่ะนี่ ป๊าด พี่ พี่ค่ะ พี่ แม่นเด้อค่ะ เห็ดละโงกเหลืองนี่ พี่ โอ้ย พี่ แปลกๆนี่แม่นเบิดเลยค่ะ พี่ โอ้โห ป๊าด เบิ่งเจ้าเลยค่ะ เห็ดละโงกเหลืองจ้า อันนี้เห็ดละโงกเหลือง ป๊าด